ต่ออีกเรื่องเลยปะ
เอาลุยดิเราจะอัดแบบ
อัดเลยอัดเลยเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องสุดท้ายชื่อเรื่องว่าคาโมเมะ
อัดมีธุระ
วันนี้เป็นวันที่เรียวอิจิ จะได้ไปเที่ยวค้างคืนกับโยโกะแฟนสาวสวยครั้งแรกแต่ว่าทั้งคู่ไม่ได้ไปเที่ยวไหนไกลกันไปแค่เรียวกังที่อยู่ทางตอนเหนือของจังหวัดละกันก็คือ
เอา
ทั้งคู่ขับรถจากบ้านใช้เวลาแค่สองชั่วโมงเท่านั้นเรียวอิจิรู้สึกตื่นเต้นมากจินตนาการไปถึงเรื่องต่างๆนานาที่จะได้ไปค้างคืนกับแฟนสาวเนาะซึ่งต้องบอกว่าเป็นแฟนสาวที่พ่อแม่เข้มงวดมากๆด้วยแฟนสาวเลือกจะโกหกพ่อแม่ว่าไปเที่ยวเพื่อนผู้หญิงอย่างที่บอกก็คือเป็นแผนของทั้งคู่เรียวอิจิกับโยโกะออกไปเที่ยวด้วยกันระหว่างทางก็แวะถ่ายรูปกินขนมขึ้นชื่อเดินชมวิวจนกระทั่งเดินทางไปถึงเรียวกังตอนประมาณบ่ายสามเรียวกังแห่งนี้เป็นเรียวกังเก่าๆเล็กๆสูงแค่สองชั้นมีน้ำพุร้อนกลางแจ้งแต่ว่าความเศร้าก็เกิดขึ้นก็คือพอไปถึงตอนเช็คอินคุณโยโกะก็ไปเช็คอินเนาะว่าเออสวัสดีค่ะมาเช็คอินค่ะชื่อที่จองไว้คือชื่อโยโกะค่ะแต่อยู่ดีๆเจ้าของอ่ะหรือเขาเรียกว่านายหญิงอ่ะก็ทำตาตกใจว่าเอ๊ะแล้วก็ทำหน้าเหมือนมีเรื่องลำบากใจบางอย่างเรียวอิจิสังเกตเห็นก็เลยถามประมาณว่าเออมีอะไรป่ะครับนายหญิงก็เลยตอบว่าขอโทษนะคะตอนที่ลูกค้าจองห้องพักอ่ะลูกค้าแจ้งมาเป็นผู้หญิงสองท่านไม่ใช่หรอก็คือโยโกะใช้ชื่อตัวเองกับเพื่อนตอนจองที่พักเรียวกังแห่งนี้เพราะว่าเผื่อพ่อแม่โทรมาเช็คจะได้จับไม่ได้ว่าเธอโกหกว่ามานอนกับผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยโยโกะก็เลยตอบนายหญิงไปนะว่าพอดีเพื่อนหนูมากระทันหันไม่ได้เลยให้คนอื่นมาแทนมีปัญหาหรือเปล่าคะทีนี้นายหญิงก็ตอบประมาณว่าขออภัยด้วยนะคะคุณลูกค้าคือห้องที่เตรียมเอาไว้เนี่ยมันเป็นห้องสำหรับผู้หญิงเท่านั้นไม่สามารถให้ลูกค้าผู้ชายเข้าพักได้ค่ะแต่ห้องอื่นน่ะเต็มหมดแล้วคืออันเนี้ยต้องบอกว่ามันเป็นที่น่าเศร้ามากๆเพราะว่าเนี่ยคือครั้งแรกเนาะที่เรียวอิจิจะได้มาเที่ยวกับแฟนแล้วก็เพิ่งเจอครั้งแรกด้วยที่ว่ามีเรียวกังที่ใช้สำหรับพักเฉพาะผู้หญิงเท่านั้นในใจก็รู้สึกแอบโมโหโมโหนิดนึงก็เลยสวนประมาณว่าแล้วทำไมผู้ชายพักไม่ได้ครับนายหญิงก็เลยตอบว่าต้องขออภัยด้วยจริงๆค่ะเนื่องจากทางเราอ่ะไม่ได้อธิบายให้ชัดเจนตั้งแต่แรกเออดังนั้นอ่ะเราจะไม่เก็บเงินถ้าคุณลูกค้าเลือกจะ
ครับ
cancel ที่พักแต่คงต้องรบกวนให้คุณลูกค้าหาที่พักที่อื่นแทนทีเนี้ยโยโกะก็เลยแบบไม่ได้นะคะคือถ้าจะหาเรียวกังตอนนี้น่าจะเต็มหมดแล้วแล้วก็อุตส่าห์จองที่นี่ได้แล้วอะคืออยากจะพักที่นี่อะไรอย่างเงี้ยคือตอนนั้นโยโกะจะร้องไห้ละเรียวอิจิก็เลยเสริมไปเลยว่าขอร้องเถอะครับน้องสาวผมอะรอคอยวันนี้ด้วยความตื่นเต้นแต่จู่ๆเพื่อนเขาว่ามีธุระมาไม่ได้ผมที่เป็นพี่ชายเนี่ยก็เลยมาแทนคือต้องบอกเรียวอิจิเลือกจะโกหกว่าตัวเองเป็นพี่น้องกันเนาะเพราะถ้าบอกเป็นแฟนกันเนี่ยไม่ได้แน่นอนทางเจ้าของที่พักหรือนายหญิงก็เลยอ๋อเป็นพี่น้องกันเหรอคะเออไม่ทราบว่ามีหลักฐานอะไรมายืนยันไหมเรียวอิจิก็เลยตอบว่าเออไม่ได้ไม่ได้พกอะไรมาเลยครับคือผมไม่ได้คิดว่าจะต้องใช้อะไรเงี้ยแต่พวกผมจะไม่ใช้น้ำพุร้อนสำหรับครอบครัวก็ได้ขอแค่ห้องพักอย่างเดียวก็พอขอร้องเถอะครับอะไรเงี้ยแบบมันสำคัญต่อน้องสาวผมจริงๆ
อ่าสุดท้ายกลายเป็นน้องสาวตอนแรกเลยจิ
ก็คือโกหกไปเลยอะต้องพูดว่าจริงๆมันไม่ได้มีกฎว่า ถ้าไม่มีหลักฐานยืนยันว่าเป็นพี่น้องกันจะเข้าพักไม่ได้อะไรเงี้ยสุดท้ายนายหญิงก็เลยโอเคก็ได้วะให้พักก็ได้แต่ว่าอาจจะฟังดูแปลกๆหรือไม่เข้าหูเท่าไหร่นะคะแต่มันมีกฎอยู่นิดนึงก็คือห้ามมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมหรือการร่วมประเวณีในห้องเด็ดขาดนะคะซึ่งคุณลูกค้าเป็นพี่น้องกันคงไม่ทำอะไรแบบนั้นอยู่แล้วใช่ไหมคะพอดีเป็นกฎที่ต้องแจ้งให้ทราบล่วงหน้าค่ะหลังจากแจ้งเสร็จนายหญิงนายหญิงก็ยอมที่จะให้เข้าพักกับที่ห้องเรจิคิดในใจว่าถ้ายังไม่ให้นะกูจะใช้ไม้ตายบีบขมับนายหญิงแม่งเลยอะไรเงี้ยหลังจากนั้นเรียวอิจิโยโกะก็ได้เข้าไปในห้องพักตอนสี่โมงกว่าๆทั้งคู่ก็เลือกที่จะไปแช่น้ำพุร้อนก่อนจากนั้นได้กลับมากินอาหารเย็นเสร็จแล้วก็ไปแช่น้ำพุร้อนด้วยกันต่อเรียวอิจิคิดในใจว่าแฟนเขาเนี่ยโยโกะที่เป็นคนผิวขาวผมสีดำยาวสลวยเนี่ยช่างเหมาะกับชุดยูกาตะมากและทั้งคู่ก็เลยเผลอละเลยคำเตือนของนายหญิงและมีความสัมพันธ์กันอย่างลึกซึ้งจากนั้นก็ปิดไฟเข้าห้องนอนโดยโดยเวลาประมาณห้าทุ่มและหลังจากนั้นเองก็ทำให้เกิดเรื่องน่ากลัวขึ้นก็คือเรวิจิตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะอยากจะไปเข้าห้องน้ำโดยที่โยโกะก็นอนอยู่ข้างๆนะอยู่ดีเรวิจิที่กำลังจะลุกขึ้นจากที่นอนก็ขยับตัวขึ้นมาไม่ได้ดื้อๆเลยเว้ยสภาพเหมือนถูกผีอำเขาคิดว่าอาจจะเกิดจากการที่ตัวเองดื่มมากไปแล้วน่าจะเมาหัวหนักหรืออะไรก็ตามแต่ไม่รู้สึกว่าตัวเองโดนผีอำและเกิดความหวาดกลัวนะเพราะว่าแฟนตัวเองก็นอนอยู่ข้างนอนอยู่ข้างๆเขาก็เลยใช้สิ่งที่ยังทำงานได้อยู่สิ่งเดียวก็คือสายตากวาดสายตามองไปรอบๆจนเรวิจิไปเห็นว่ากำแพงฝั่งหนึ่งของห้องมันเป็นกำแพงที่ถูกทำเป็นตู้ตู้ฝังกำตู้เขาเรียกตู้เลื่อนอะที่ฝังอยู่กำแพงเหมือนถ้านึกไม่ออกนึกภาพที่นอนโดเรมอนที่ประตูบานเลื่อนอย่างนั้นนะคือเขาเห็นว่าไอ้ตู้นั้นนะมันเหมือนมีบางอย่างอยู่ในนั้นและกำลังจ้องมองกลับมามาที่เรวิจิอยู่เรวิจิก็เลยตั้งใจมองมากขึ้นก็เห็นว่ามันเป็นใบหน้าสีขาวๆอะลอยอยู่ในความมืดในตู้เก็บของเห็นเป็นเส้นผมยาวๆยาวน่าจะประมาณหัวไหล่ซึ่งเดาได้ว่าน่าจะเป็นผู้หญิงไอ้ตู้เก็บของเนี้ยเดิมมันเป็นตู้ที่ใช้เก็บที่นอนแต่ว่าปัจจุบันเรวิจิกับโยโกะเอาที่นอนออกมาปูนอนแล้วก็เลยคิดว่ามันน่าจะกว้างพอให้คนเข้าไปอยู่ข้างในได้แต่ถ้าคนจะแอบเข้ามาในห้องเดียวกันเพื่อเข้าไปหลบในตู้ก็แปลกๆก็เลยคิดว่าน่าจะไม่ใช่สิ่งมีชีวิตและไอ้ผู้หญิงที่คนนั้นนะก็มีลักษณะการแต่งกายที่เป็นเหมือนชุดญี่ปุ่นสมัยก่อนคาดว่าน่าจะเป็นชุดกิโมโนแบบคนยุคก่อนๆเห็นสีชุดไม่ชัดนะแต่น่าจะเป็นไม่สีเหลืองก็สีออกชาๆนิดหนึ่งสีชาอืมผู้หญิงคนผู้หญิงตนนั้นละกันจ้องมองมาที่เรียวจิด้วยสีหน้าเต็มไปด้วยความเครียดแค้นคิ้วของผู้หญิงบางมากไม่แน่ใจว่าโกนหรือว่าไม่มีคิ้วแต่แรก ดวงตาเบิกกว้างแล้วก็จ้องมองแบบไม่กระพริบตาเลยมาที่เรียวจิตาขาวของผู้หญิงเป็นสีแดงก่ำในขณะที่ตาดำเป็นสีขาวขุ่นอย่างที่บอกเหมือนคนเป็นต้อเรียวจิสัมผัสได้ถึงความเครียดแค้นและความชั่วร้ายที่มาจากผู้หญิงคนนั้นจนเผลอแบบเชี่ยอะไรวะเนี่ยอุทานออกมาด้วยความกลัวพยายามจะหลับตาแต่ก็ดันทะลึ่งหลับตาไม่ได้จังหวะเดียวกันได้ยินเสียงเหมือนผู้หญิงคนนั้นขยับตัวคิดในใจสวยละสวยละสวยละเอาไงดีวะแล้วก็แบบเชี่ยกลัวแล้วกลัวกลัวแล้วอะเอายังไงดี หันไปหาโยโกะหวังว่าโยโกะจะตื่นก็ไม่ตื่นคิดในใจว่าโยโกะขอร้องอะมึงตื่นทีเถอะมึงตื่นทีเถอะแต่อยู่ดีๆผู้หญิงคนนั้นก็ทำหน้ายิ้มเว้ยแล้วก็ค่อยๆคลานออกมาจากตู้คลานออกมาจากตู้จนตอนเนี้ยตู้อ่ะมันเปิดออกดังครืดคือมั่นใจแล้วว่านี่ไม่ใช่ความฝันเพราะว่ามันมีเสียงเกิดขึ้นจริงผู้หญิงคนนั้นออกมาจากตู้เก็บของที่ฝั่งกำแพงและเดินมาทางเรียวอิจิเรียวอิจิคิดในใจว่าขอร้องอ่ะอย่ามาทางนี้อย่ามาทางนี้กูกลัวแล้วแต่ว่าผู้หญิงคนนั้นก็เดินยิ้มเข้ามาเรื่อยๆยิ้มเข้ามาเรื่อยๆเหมือนกับได้ยินเสียงความกลัวของเรียวอิจิทันใดนั้นเองผู้หญิงอ่ะจากที่ยิ้มอยู่ก็เปลี่ยนไปหัวเราะเว้ยอ้าปากค้างหัวเราะทำให้รู้ว่าผู้หญิงคนนั้นนะไม่มีฟันในปากแต่เนื่องจากไม่มีฟันในปากมันยิ่งทำให้น่ากลัวขึ้นไปอีกเว้ยใบหน้าที่ขาวซีดปากที่เหมือนกับหลุมดำที่อ้าออกรวมถึงดวงตาแดงก่ำที่มีตาดำตรงกลางเป็นสีขาวขุ่นมันเป็นภาพที่น่ากลัวมากๆของเดวิจิและจังหวะนั้นเองมือขาวๆของผู้หญิงก็เดินปัดไปปัดมาในที่มืดขณะที่เดินเข้าใกล้เรวิจิขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงระยะที่มือของผู้หญิงคนนั้นสามารถเอื้อมถึงเรวิจิแล้วนะเรวิจิรู้สึกสิ้นหวังมากเหงื่อแตกทั้งตัวแต่ว่าอยู่ดีๆผู้หญิงคนนั้นก็เปลี่ยนเป้าหมายไม่ใช่เรวิจิเว้ยแต่เป็นโยโกะที่นอนอยู่ข้างๆผู้หญิงคนนั้นย่อตัวไปข้างๆหมอนหนุนของโยโกะแล้วก็มองหน้าโยโกะด้วยดวงตาสีแดงก่ำผู้หญิงเอานิ้วชี้ตัวเองวางไปที่เปลือกตาของโยโกะอย่างช้าๆตรงเนี้ยตรงบริเวณตรงเนี้ยจากนั้นก็ออกแรงกดลงไปกดลงไปกดลงไปเรื่อยๆจนตาของโยโกะชักกระตุกตามแรงกดเรียวจิทำได้แต่ตะโกนในใจว่าหยุดหยุดเดี๋ยวนี้แต่ผู้หญิงคนนั้นก็ยังไม่หยุดเว้ยจนกระทั่งตาของโยโกะมีเลือดไหลออกมา
โอ้ย
และเมื่อผู้หญิงคนนั้นเห็นก็ยิ้มเว้ยยิ้มก็ไปกับเลือดจากนั้นก็เอานิ้วกดไปอีกกดลงไปอีกกดลงไปอีกเรียวจิรับไม่ได้กับภาพที่เกิดขึ้นจนฉี่แตกขี้แตกแล้วก็หมดสติไปทันทีเลยเช้าวันต่อมาที่เรียวจิตื่นจากเสียงโทรศัพท์ดังเตือนของเวลาอาหารเช้าก็คือเหมือน reception โทรมาว่าจะเอาอาหารเช้าเข้าไปเสิร์ฟนะครับอย่างนั้นนะเมื่อเขาตื่นขึ้นเขาภาพทั้งหมดที่เกิดขึ้นเมื่อคืนก็ flashback เข้ามาทันทีเขาก้มลงมามองรอยฉี่ตัวเองก่อนเลยซึ่งมันเกิดขึ้นจริงหันไปเห็นโยโกะที่นอนหมดสติพร้อมกับมีเลือดไหลออกจากทางดวงตามันทำให้เขาตกใจมากร้องเสียงโวยวายใหญ่รีบไปรับโทรศัพท์พร้อมกับน้ำเสียงตื่นแฟนผมแฟนผมมีผู้หญิงตาแดงก่ำตาแฟนผมพูดไม่เป็นคำไม่รู้เรื่องแต่ว่าคนของเรียวกังที่รับเรื่องก็รีบพุ่งเข้ามาทันทีเลยเพราะว่าเขารู้อยู่แล้วนะว่าที่นี่เป็นยังไงคนของเรียวกังได้เอาผ้าพันแผลมาพันรอบตาของโยโกะจากนั้นก็ใช้รถของเรียวกังพาโยโกะไปข้างนอกเรียวจิไม่รู้ด้วยซ้ำว่าโยโกะถูกพาไปที่ไหนทำไมถึงไม่พาไปโรงพยาบาลเมื่อเรียวจิสงบสติอารมณ์ลงได้คนของเรียวกังก็มาพาเรียวจิไปที่ห้องพักห้องหนึ่งแล้วกันเป็นห้องพักของพนักงานนายหญิงก็นั่งรอที่นั่นละนายหญิงมีสีหน้าที่โกรธปนเศร้าใจมากกำลังนั่งรออยู่พร้อมกับพูดคำแรกเลยว่าพวกคุณไม่ใช่พี่น้องกันจริงๆใช่ไหมแล้วคุณฝ่าฝืนกฎที่ฉันบอกไว้ใช่ไหมคุณทั้งสองคนมีอะไรกันใช่ไหมเมื่อคืนนายหญิงได้พูดทั้งหมดเนี่ยกับเรียวจิหลังจากนั้นนายหญิงก็เล่าเรื่องต้องห้ามที่เกิดขึ้นบนผืนดินผืนดินเนี่ยให้เรียวจิฟังนายหญิงเล่าว่าสมัยก่อนมันมีประเพณีความเชื่อหนึ่งที่เรียกว่าคาโมเมะบนผืนดินแห่งนี้คาโมเมะเนี่ยคือผู้หญิงที่จะท้องแทนครอบครัวที่ภรรยาไม่สามารถมีลูกได้หรือเป็นคนมีลูกยากมันจะ feel คล้ายๆเมียน้อยแหละแต่ในความเป็นจริงคาโมเมะเป็นสินค้า มากกว่าเมียน้อยโดยคาโมเมะจะตั้งครรภ์และให้กำเนิดลูกคือแค่มีเงินมึงมาเอ่อมีอะไรกันคาโมเมะแล้วก็เอาคาโมเมะกลับไปเลี้ยงจนกระทั่งคลอดลูกแล้วก็ส่งคาโมเมะกลับมาที่พื้นที่นี้มันเป็น feel ประมาณนี้ซึ่งคาโมเมะทั้งหมดทุกคนจะถูกเลี้ยงดูในตู้เก็บของฝังกำแพง หรือตู้โดเรมอนนะแล้วอย่างบอกว่าคลอดลูกเมื่อไหร่ก็จะถูกส่งกลับมาที่พื้นที่บริเวณนี้เนาะหรือเรียวกังแห่งนี้แหละมันเป็นงานที่ค่อนข้างจะน่าเศร้าและโหดร้ายมากๆสำหรับผู้หญิงคนหนึ่งแล้วกันแต่ว่าความโหดร้ายของเรื่องราวเนี้ยของคาโมเมะเนี่ยมันไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้นะเจ้าของกิจการคาโมเมะเนี่ยดำเนินกิจการมาได้ประมาณปีหนึ่งก็มีเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นก็คือมีผู้ชายคนหนึ่งแล้วกันหลงรักกับคาโมเมะและพากันหนีไปคาโมเมะคนนั้นก็ได้ขโมยเด็กตัวเองที่ตัวเองคลอดหนีตามไปด้วยเจ้าของเรียวกังหรือคนที่บริหารยุคนั้นรู้สึกไม่พอใจกับสิ่งนี้มากก็เลยคิดแผนแก้ปัญหาชั่วร้ายได้แผนหนึ่งแล้วกันเจ้าของเรียวกังเลือกที่จะทำให้คาโมเมะตาบอดใช้เวลาตอนที่คาโมเมะหลับหรือให้กินยานอนหลับและใช้ของมีคมแทงลูกตาของคาโมเมะเพื่อจะทำให้คาโมเมะหน้าตาน่าเกลียดจะได้ไม่มีผู้ชายคนไหนมาหลงรักอีกและเมื่อตาบอดก็ไม่สามารถที่จะขโมยเด็กหรือหนีไปไหนได้อีกแต่พอคาโมเมะมีหน้าตาน่าเกลียดมันก็ทำให้ผู้ชายที่มาใช้บริการไม่ค่อยประสบความสำเร็จในการมีเพศสัมพันธ์ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาผู้ชายเกือบทั้งหมดจะพาภรรยาตัวเองมาด้วยและให้ภรรยาช่วยในการมีเพศสัมพันธ์กับคาโมเมะแล้วมันก็คือแค่นั้นมันก็ยังไม่พอนะมันมีถึงขั้นที่ว่าเจ้าของเรียวคังถอนฟันทุกซี่ของคาโมเมะออกเพื่อให้มันดูน่าเกลียดยิ่งขึ้นไปอีกเพื่อป้องกันเหตุต่างๆที่จะเกิดขึ้นแต่วันเวลาผ่านไปเวรกรรมมันก็เริ่มทำงานของมันมันมีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นในหมู่บ้านหลังจากคาโมเมะตาบอดเด็กทุกคนที่คาโมเมะคลอดออกมามีอาการเสียสติพร้อมกันก็คือจะแบบพูดอู้บูอู้บูบูฮือเด็กเป็นเด็กน้ำลายยืดส่งเสียงร้องประหลาดประหลาดสายตาเลื่อนลอยนอกจากเนี้ยตาดำของเด็กบางคนเปลี่ยนเป็นสีขาวขุ่นหรือเรียกว่าสูญเสียการมองเห็นด้วยเด็กคนอื่นที่ไม่ได้เกิดจากคาโมเมะก็ปกติดีนะมันเลยเกิดข่าวลือว่าสาเหตุต้องมาจากคาโมเมะแน่ๆทำให้คนเริ่มตีตัวห่างจากคาโมเมะไปอีกเจ้าของเรียวคังก็สัมผัสได้นะว่ากิจการตัวเองเริ่มแย่ละก็เลยเลิกเริ่มที่เริ่มที่จะหาหมอผี หมอที่มีชื่อเสียงนักบวชมาช่วยต้องการจะหาสาเหตุของเรื่องราวนี้แต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอจนกระทั่งวันหนึ่งมีหลวงพ่อคนหนึ่งแล้วกันได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับคาโมเมะก็เลยได้เดินทางมาที่เรียวกังแห่งนี้หลวงพ่อเดินเข้าไปในห้องของคาโมเมะในเรียวกังก็ได้พูดออกมาทันทีเลยว่าทำไมโยมถึงทำเรื่องโหดร้ายเช่นนี้เพราะว่าสิ่งที่หลวงพ่อเห็นก็คือคาโมเมะทั้งหกคนตาบอดหลวงพ่อหันไปหาเจ้าของเรียวกังแล้วก็ทำสีหน้าเคร่งเครียดและพูดออกมาว่าบนที่ผืนดินเนี่ยเต็มไปด้วยความเครียดแค้นที่รุนแรงของแม่ที่เสียชีวิตไปแล้วโดยไม่ได้เห็นหน้าลูกตัวเองทั้งที่ตัวเองทนเจ็บท้องและให้กำเนิดออกมาถ้าโยมยังไม่เลิกทำการค้าขายที่ไร้มนุษยธรรมแบบเนี้ยอีกไม่นานทุกคนที่อยู่บนพื้นดินเนี่ยจะกลายเป็นคนเสียสติเมื่อเจ้าของเรียวกังได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกตกใจกลัวมากเนื่องจากตระกูลเจ้าของเรียวกังอาศัยอยู่บนที่ดินแห่งเนี้ยหลายคนเจ้าของก็เลยตอบไปว่าเข้าใจแล้วครับหลวงพ่อผมจะไม่ทำคาโมเมะอีกเป็นครั้งที่สองแล้วเด็กๆที่เสีย ขณะที่มีอาการเสียสติเนี่ยจะกลับไปเหมือนเดิมหรือเปล่าครับเจ้าของเรียวกังก็ถามหลวงพ่อด้วยน้ำเสียงสั่นๆหลวงพ่อส่ายหัว แล้วก็บอกว่าเสียใจด้วยนะมันไม่ง่ายแบบนั้นหรอกถ้าไม่ทำให้วิญญาณของผู้หญิงคาโมเมะเนี่ยสงบลงเจ้าของเรียวกังก็พูดต่อว่าแต่ผมอะสร้างสุสานให้แล้วนะครับหลวงพ่อส่ายหัวอีกว่าแค่นั้นนะมันไม่พอหรอกโยมเดี๋ยวหลวงพ่อจะบอกวิธีให้โยมไปเตรียมตะกร้าหวายใบเล็กๆมาหนึ่งใบเจ้าของเรียวกังก็สั่งให้สาวใช้ไปเอาตะกร้าหวายมาแล้วโยมอะไปหาหินผลึกขนาดเท่าลูกตาสองอันใส่ลงไปเพื่อใช้เป็นสัญลักษณ์แทนดวงตาของเหล่าผู้หญิงที่เจ้าทำให้ตาบอดแล้วก็ไปเอาสายสะดือของเด็กทารกอะที่ผู้หญิงคนนั้นได้ให้กำเนิดใส่ลงไปด้วยหลวงพ่อบอกวิธีกับเจ้าของเรียวกังมาพอได้ฟังวิธีดังเนี้ยเจ้าของเรียวกังก็โวยวายมาทันทีเลยว่าหลวงพ่อแก้วหินผลึกอะมันแพงมากนะคือผมต้องใช้เงินขนาดไหนอะหลวงพ่อจะบ้าหรือเปล่าประมาณเนี้ยไหนจะสายสะดือเด็กทารกอีกมันเอากลับมายากใครจะไปเอากลับมาได้หลวงพ่อก็ส่ายหัวเลยประมาณว่าที่ผ่านมาโยมทำทุกอย่างเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองทำตาของผู้หญิงที่ไม่มีความผิดให้บอดให้ผู้ชายใช้เป็นเครื่องมือสนองความต้องการของตัวเองโดยที่เขาไม่ได้ยินยอมแถมยังพากลูกพากแม่เขาอีกแต่ตอนเนี้ยโยมยังมานั่งกังวลเรื่องเงินอีกหรอคือโยมเนี่ยเป็นคนที่ใช้ไม่ได้จริงๆแล้วพระก็โมโหเนาะแล้วก็พูดต่อว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปอาตมาจะรับผู้หญิงตาบอดทั้งหกคนเนี้ยไปดูแลเองแล้วถ้าโยมยังไม่กลับตัวกลับใจความเครียดแค้นที่ฝังอยู่บนผืนดินเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆและมันจะเป็นไปตามคำพูดของอาตมาถึงตอนนั้นอาตมาช่วยอะไรไม่ได้แล้วนะหลังจากหลวงพ่อพูดจบเจ้าของเดียวกันก็พูดต่อว่าเข้าใจแล้วครับ ผมจะรีบทำการจัดหา หินผลึกแล้วก็ไปเอาสายสะดือทารกกลับมาตามที่หลวงพ่อบอกเจ้าของเรียวกังก็ไปซื้อหินผลึกมาถึงมันจะแพงแสนแพงก็ต้องไปเอามาไปกราบไหว้เขาเรียกว่าลูกค้าเพื่อจะขอสายสะดือกลับมาสุดท้ายก็นำมาทำนำมาทำตามที่หลวงพ่อบอกผ่านไปไม่นานเด็กๆเหล่านั้นที่มีอาการตาลอยหรือเป็นอะไรก็ตามแต่ขาดสติสัมปชัญญะไม่เต็มเต่งก็หายปกติกลับมาพูดรู้เรื่องเพียงแต่ว่าเอฟเฟกต์ที่มันเกิดขึ้นก็คือเด็กๆจำหน้าพ่อหน้าแม่ตัวเองไม่ได้ไม่ว่าจะใช้ชีวิตผ่านไปนานแค่ไหนก็ตามเรื่องราวของคาโมเมะบนที่ดินเนี่ยกลายเป็นเรื่องต้องห้ามที่ห้ามแพร่งพรายออกไปที่อื่นเจ้าของเรียวกังก็เลิกทำการค้าคาโมเมะเนาะซึ่งเมื่อเวลาผ่านไปเรียวกังก็เปลี่ยนมือไปเรื่อยๆจนมาถึงปัจจุบันก็เป็นนายหญิงคนนี้แหละที่เป็นเจ้าของซึ่งนายหญิงอ่ะไม่ได้มีความเกี่ยวข้องทางสายเลือดกับเจ้าของคนแรกเลยนะแม้แต่นิดเดียวก็ไม่มีหลังจากได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดจากนายหญิงเรียวจิก็รีบโต้แย้งเลยว่าเดี๋ยวก่อนถ้าเป็นอย่างที่เล่ามาเนี่ยแปลว่าสิ่งที่ปรากฏให้เขาเห็นเมื่อคืนคือคาโมเมะหรอครับแต่ว่าที่เล่ามาเนี่ยความเครียดแค้นมันหายไปแล้วไม่ใช่หรอนายหญิงส่ายหน้าเลยว่าเรื่องมันยังมีต่อหลังจากที่เจ้าของเรียวกังเลิกทำการค้าคาโมเมะเนาะการค้าอื่นๆของเจ้าของเรียวกังก็เริ่มย่ำแย่จนในที่สุดเขาก็ขายเรียวคังเนี่ยทิ้งเจ้าของคนใหม่ก็มา renovate เรียวกังใหม่ปรับปรุงห้องคาโมเมะให้กลายเป็นห้องพักแต่ไม่รู้ว่าความเครียดแค้นหรือคำสาปมันหายไปหมดหรือยังลูกค้าที่เข้ามาพักก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าเจอผู้หญิงที่ไม่มีฟันตาสีแดงอยู่ในตู้เก็บของที่ฝั่งกำแพงด้วยเหตุนี้เองเจ้าของเรียวกังก็เลยได้ เชิญหลวงพ่อคนเดิมเลยแหละคนที่เขาทำการทำพิธีครั้งแรกมาที่นี่เนาะเมื่อหลวงพ่อได้เข้าไปห้องห้องนั้นแหละห้องที่เกิดปัญหาก็ขมวดคิ้วเลยว่าโยมอาตมาว่าเราต้องรีบไปดูที่สุสานของผู้หญิงคนนั้นแล้วแหละพอไปถึงก็ขุดทำการขุดหลุมศพของคาโมเมะเนาะปรากฏว่าแก้วหินผลึกที่อยู่ในตะกร้าหวายได้หายไปแล้วคือก่อนที่เจ้าของเรียวกังจะย้ายออกได้มาทำการขุดแอบขุดสุสานของคาโมเมะเพื่อเอาหินผลึกไปขายต่อเจ้าของใหม่ก็โลกเลยทีนี้ว่าอ่ะแล้วทำยังไงต่อวะต้องบอกว่าตัวเองอ่ะลงตังกับเรียวกังไปเยอะไม่มีตังไปซื้อแก้วหินผลึกด้วยหลวงพ่อก็เลยพูดอย่างใจเย็นๆว่าโยมเท่าที่อาตมาดูตอนนี้นะวิญญาณผู้หญิงที่อยู่ตรงเนี้ยไปสู่สุคติเกือบทุกคนแล้วเหลือเพียงตนเดียวนี่แหละที่ยังคงอยู่เป็นผู้หญิงที่ถูกทำให้ตาบอดและถูกถอนฟันทิ้งจนหมดแต่ความเครียดแค้นเบาบางลงไปเยอะแล้วตราบใดที่เราไม่ทำให้วิญญาณตัวนี้โกรธหรือเครียดแค้นเธอก็จะไม่ทำอะไรเจ้าของใหม่ก็รู้สึกโล่งขึ้นเล็กน้อยและถามหลวงพ่อต่อว่าต้องทำยังไงต่อครับที่ทำให้เธอไปสู่สุคติหลวงพ่อบอกว่าจะให้ไปสู่สุคติตอนนี้ทันทีอ่ะเป็นไปไม่ได้อาตมาคาดการไว้แหละว่าอาจจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอย่างแรกเลยอาตมายื่นของสิ่งหนึ่งให้คือเป็นลูกแก้วใสขนาดเท่าลูกตาสองอันบอกให้ฝังอันเนี้ยลงไปแทนเจ้าของใหม่ก็นำลงไปฝังจากนั้นทั้งหมดก็เริ่มกลับสู่สภาพปกติแต่หลวงพ่อพูดต่อว่าความเครียดแค้นผู้หญิงคนเนี้ยมันแค่ลดลงนะมันไม่ได้หายไปก็คือหลังจากเนี้ย ขอให้ทำตามที่อาตมาบอกอย่างเคร่งครัดลูกค้าที่จะเข้ามาพักที่เนี้ยก็คือขอให้เป็นคู่ผู้หญิงห้ามมีผู้ชายเพราะถ้ามีผู้ชายไอ้ผีตนเนี้ยก็จะมาแอบดูอยู่ดีแต่ถ้าหากมีอะไรกันหรือมีสัมพันธ์กันลึกซึ้งอ่ะไอ้ผีตัวเนี้ยก็จะมาทำแบบที่เรียวอิจิกับโยโกะเจอก็เป็นไปตามที่บอกจนสุดท้ายเจ้าของเรียวกังก็คิดว่าจะปิดห้องนี้ดีไหมแต่ด้วยผลกำไรด้วยการเงินต่างๆก็เลยไม่ปิดก็เลยใช้วิธีนี้แทนว่าห้องเนี้ยเป็นห้องสำหรับผู้หญิงอยู่เท่านั้นและใช้การตลาดประมาณว่าถ้าเป็นผู้หญิงมานอนเนี่ยจะช่วยให้มีลูกได้ง่ายขึ้นประมาณนี้หลังจากนั้นก็ตัดภาพกลับมาที่เรียวจินั่งคุยนายหญิงก็ถามต่อว่าแล้วคู่หนุ่มสาวที่ฝ่าฝืนกฎเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับเรียวจิถามนายหญิงเนาะนายหญิงก็บอกว่าก็จะเจอเหมือนที่คุณเจอแหละค่ะคือคาโมเมะจะโกรธแค้นคู่หนุ่มสาวที่มีเพศสัมพันธ์กันในห้องของของตนเองอ่ะจะทำลายตาของผู้หญิงยิ่งไปกว่านั้นจะทำลายมดลูกของผู้หญิงด้วยทำให้ผู้หญิงอ่ะไม่สามารถมีลูกไปได้ตลอดชีวิตเรียวจิช็อกมากทำอะไรไม่ถูกว่าเมื่อคืนหลังจากที่ตัวเองสลบไปไอ้ผีคาโมเมะทำกับโยโกะขนาดนั้นเลยเหรอนายหญิงจ้องมองที่เรียวจิด้วยที่กำลังตัวสั่นด้วยความกลัวปนกับความโกรธก็พูดต่อว่าถ้าจะให้อธิบายละเอียดกว่านี้ฉันก็รู้สึกลำบากใจผู้หญิงที่ถูกทำลายตาทั้งสองข้างตาขาวจะเปลี่ยนเป็นสีแดงก่ำตาดำจะกลายเป็นสีขาวขุ่นซึ่งเหมือนกับตาของผู้หญิงที่คุณเห็น และตอนเดินจะรู้สึกเจ็บปวดมากเพราะมดลูกถูกทำลายแต่จะไม่ร้องเจ็บปวดออกมาแม้แต่นิดเดียวเพียงแต่ว่าท่าเดินจะเปลี่ยนเป็นแบบเดินบิดเท้าเข้าด้านในเยอะมากยิ่งเรียวจิยิ่งได้ฟังยิ่งรู้สึกเจ็บปวดกับสิ่งที่เกิดขึ้นเนาะและตอนเนี้ยโยโกะอยู่ที่ไหนครับเรียวจิถามเนาะและจะมีทางรักษาให้หายไหมนายหญิงตอบเลยว่า ปัจจุบันโยโกะถูกนำตัวไปที่วัดของหลวงพ่อคนนั้นแหละผู้หญิงที่ถูกคาโมเมะทำลายดวงตาจะสูญเสียการมองเห็นอย่างสมบูรณ์สามวันซึ่งภายในสามวันนั้นนะคุณโยโกะจะไม่ใช่โยโกะจะเป็นคาโมเมะที่เข้าสิงร่างแต่ระหว่างนั้นเองจะออกตามหาผู้ชายเพื่อสิงต่อซึ่งในเคสเนี่ยก็คือคุณเรจิเรจิก็พูดประมาณสามวันโอเคสามวันนายหญิงพูดต่อว่าใช่สามวันนั้นนะคุณต้องรีบกลับไปที่บ้านและอย่าออกจากบ้านโดยเด็ดขาดภายในสามวันนี้พอผ่านไปสามวันโยโกะจะสูญเสียความสามารถในการมองเห็นโดยสมบูรณ์และคาโมเมะจะออกจากร่างไปแต่แต่คิดว่าโยโกะไม่น่าจะสามารถกลับเป็นปกติได้อีกแล้วโอเคทีเนี้ยเรจิก็เลยคิดในใจว่าจะเอาตัวรอดยังไงจะจบเรื่องนี้ยังไงแต่อย่างแรกที่ต้องทำเลยก็คือต้องรีบกลับไปบ้านตัวเองให้เร็วที่สุดและหลังจากนั้นสามวันจะไปกราบเท้าพ่อแม่ของโยโกะแล้วไปขอรับตัวโยโกะมาดูแลเองและเขาตั้งใจว่าเขาจะดูแลโยโกะไปช่วยชีวิตระหว่างที่เรจิกำลังคิดไปต่างๆนานาว่าจะเอายังไงต่อ ก็มีเสียงคนเหมือนตึงตังตึงตังตึงตังรีบเข้ามาที่ห้องปรากฏว่าเป็นคุณพ่อคุณแม่ของโยโกะแม่ของโยโกะก็เดินปี่เข้ามาหาเรียวจิแล้วก็ตบหน้าดังเพี้ยแล้วก็แบบโมโหมากเลยแบบแก แกทำให้ลูกฉันเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยมีหน้ามาโกหกกันอีกแบบโมโหมากโมโหแบบทั้งโมโหทั้งน้ำตาไหลส่วนพ่อของโยโกะไม่ได้พูดอะไรเพียงแต่ว่ามองหน้าด้วยความรู้สึกประมาณว่าถ้าเป็นแฟนโยโกะจริงทำไมถึงปกป้องโยโกะไว้ไม่ได้พอเรียวจิเห็นอย่างนั้นก็ทำความเข้าใจก็คือพ่อแม่ของโยโกะน่าจะไปที่วัดมาก่อนโดยที่เรียวกังเป็นคนโทรไปแจ้งแล้วก็มาที่นี่ต่อก็คือมาจัดการเรียวจิเรียวจิก็เลยทำการขอโทษทุกอย่างขอโทษขอโพยทำการก้มกราบแล้วก็พูดว่าผมจะชดใช้ทุกสิ่งทุกอย่างตลอดชั่วชีวิตของผมพ่อโยโกะที่ยืนดูอยู่ก็พูดประมาณว่าช่างมันตอนเนี้ยเองอะกลับบ้านไปก่อนอีกสามวันแล้วค่อยว่ากันใหม่ซึ่งโอเคคาดว่าคนที่วัดน่าจะอธิบายเรื่องราวทั้งหมดให้พ่อแม่ของโยโกะได้ฟังแล้วตัวเองก็ก้มกราบพ่อแม่เขาอีกครั้งหนึ่งพ่อบอกว่าพอมึงไม่ต้องทำอะไรนั้นมึงกลับไปก่อนเรวจิก็ทำการเก็บข้าวเก็บของแล้วก็ไปขึ้นรถไฟฟ้าพอกลับมาถึงเขตบ้านตัวเองเนาะก็ถึงเมืองที่ตัวเองอาศัยอยู่ก็รู้สึกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยเป็นแค่ความฝันที่เป็นฝันร้ายหรือเป็นเรื่องจริงวะแต่ระหว่างที่คิดแบบนั้นเองก็มีมือถือตัวเองก็ดังขึ้นเป็นโทรศัพท์จากเรียวกังโทรมาเป็นนายหญิงพูดประมาณว่าคุณเรียวจิคะคือตอนเนี้ยโยโกะหายไปจากวัดแล้วคาดว่าพ่อแม่ของโยโกะที่ไปวัดน่าจะแกะเชือกกับแผ่นยันที่แปะไว้บนตัวคุณโยโกะออกยังไงก็ตามแต่ คุณเรจิห้ามออกจากห้องห้ามส่งเสียงเด็ดขาดเพราะว่าคาโมเมะหูดีมากยังไงก็ตามแต่ไปซ่อน และอีกสามวันเจอกันค่อยมาแก้ปัญหาต่อเรียวจิได้ยินแบบนั้นก็รีบพุ่งตัวไปที่บ้านอย่างสุดกำลังพอเข้าไปในบ้านทุกคนถามไถ่อะไรก็ไม่ตอบเข้าไปในห้องตัวเองล็อกห้องขังตัวเองไว้ในห้องอยากจะพูดก็พูดไม่ได้อยากจะกินข้าวก็กินไม่ได้ทำอะไรไม่ได้สักอย่างคอแห้งแค่ไหนก็ห้ามลงไปกินน้ำเขาคิดแต่ว่าสามวัน ยังไงเขาต้องรอดไปให้ได้ทีนี้ระหว่างที่อยู่ในห้องตัวเองมันก็มีคำถามมากมายเนาะถ้าโดนมาสิงจะเป็นยังไงจะเป็นเหมือนโยโกะหรือเปล่าตาจะเป็นสีแดงไหมจะกลายเป็นคนบ้าหรือเปล่า ไม่สิตอนนี้ก็เหมือนจะเป็นคนบ้าอยู่แล้วโยโกะอยู่กับพ่อหรือเปล่าหรือโยโกะจะหาเขาเจอไหมเรียวจิมีเรื่องคิดไปมากๆมากมากมายเลยระหว่างที่กำลังหลบอยู่ในห้องทีเนี้ย มันมีคำคำหนึ่งที่ฝังอยู่ในหัวก็คือ ทำไมเธอถึงไม่เป็นอะไรทำไมถึงมีแค่โยโกะที่เป็นแบบนั้น มันเป็นคำที่แม่ของโยโกะด่าเขาไว้ เขาคิดในใจว่าถ้าคาโมเมะสิงร่างโยโกะและหาเขาเจอในสามวัน เขาน่าจะตาย แต่เขาไม่อยากให้ครอบครัวเขาอะโกรธแค้นโยโกะเหมือนที่พ่อแม่โยโกะโกรธแค้นเขา เขาคิดในใจว่ามันเป็นความผิดเขาเองอะที่เป็นคนชวนโยโกะไปเที่ยวค้างคืน และเป็นเขาเองด้วยที่ฝ่าฝืนกฎของเรียวกัง ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเขาเป็นคนทำแท้ๆ เขาก็เลยเขียนบันทึกทิ้งท้ายเอาไว้ว่าทั้งหมดเนี้ยเป็นความผิดเขาเอง ถ้าเขาจะเสียชีวิตภายในสามวันเนี่ยบันทึกนี้แหละ จะเป็นเหมือนจดหมายลาตาย สิ่งที่เขาเขียนก็คือคุณพ่อคุณแม่ครับ ที่ผ่านมาขอบคุณสำหรับทุกอย่างครับ เอตะพี่ขอโทษนะ ที่ชอบแกล้งเองมาตลอดตั้งแต่เด็กเกมกับหนังสือการ์ตูนทั้งหมดของพี่พี่ยกให้ หลังจากนั้นเรียวจิก็เขียนคำขอบคุณญาติพี่น้องตัวเองทั้งหมด เขียนข้อความถึงเพื่อนๆและอื่นๆและสิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่เอตะมาเจอหลังจากเรียวจิรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลได้ไม่นาน จบ